ครับ ท่านนายกอาจจะ มีเจตนาที่จะลุกขึ้น ใช้คำอธิบายที่เป็นที่นิยมนะครับของรัฐบาลชุดนี้ก็คือบอกว่าก็ที่คุณยังทำเลย ที่คุณ ออกพระราชกำหนดไทยเข้มแข็งคุณก็ไปลงนามในสัญญาจะกู้เงินจากสี่ธนาคารเหมือนกัน จริงครับ แต่ท่านนายกต้องย้อนกลับไปดูนะครับมติคณะรัฐมนตรี วันที่สี่พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามของรัฐบาลของอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรกไทยเข้มแข็งเนี่ยออกมาในปีห้าสอง มีเงื่อนไขเวลาเหมือนกับพรกน้ำของท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับ มีเงื่อนไขว่าต้องกู้ให้แล้วเสร็จมาตราเดียวกันคือมาตราสาม ภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คราวนี้ความแตกต่างเนี่ยก็คือโครงการของไทยเข้มแข็ง มันมีความพร้อมจริง เราได้เบิกจ่ายไปเรื่อยๆนะครับปีห้าสองแล้วก็ปีห้าสามทั้งปี แต่เราก็ยังเบิกจ่ายไม่หมด เมื่อใกล้สิ้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมก็ตระหนักนะครับในฐานะ รัฐมนตรีคลังณเวลานั้น ว่ามันกำลังจะหมดอายุของกฎหมาย เราก็จึงได้นำเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรี เพื่อขอมติอนุมัติให้กระทรวงการคลังไปลงนามในสัญญากู้ กับสี่ธนาคารเหมือนกับที่ท่านได้ไปทำมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนปีห้าหก ความแตกต่างเนี่ยก็คือผมเนี่ยเข้าใจครับ ว่าการเบิกเงินกู้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องมีการกระทำสัญญานั้นถึงจะสมบูรณ์ ดังนั้นในมติครม.วันที่สี่พฤศจิกายนปีห้าสาม จึงได้ระบุไว้ชัดเจนด้วยครับนอกจาก ว่าจะไปลงนามในสัญญากับธนาคารไหนเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่า ระยะเวลาการเบิกจ่ายเงินกู้ ต้องดำเนินการภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามและเราก็ดำเนินการตามนั้น หลังจากสิ้นปีห้าสามไม่มีการเบิกเงินกู้ครับ มีแต่การเบิกจ่ายจากเงินที่กู้มาแล้ว ซึ่งต่างกัน เพราะนั้น ในส่วนของไทยเข้มแข็งเนี่ยผมถึงได้เรียนไว้แต่แรกครับ ว่าท่าน นายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลนี้เนี่ยก็พยายามที่จะเลียนแบบในทุกอย่าง เม็ดเงินวงเงินก็เท่ากัน มาตราแต่ละมาตราก็เขียนออกมาเหมือนกัน แต่ส่วนและสสุดท้ายแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ย ท่านทำไม่ได้ท่านทำไม่เป็นหรือท่านมีเจตนาแต่แรกที่จะไม่ทำ โครงการท่านก็ไม่ได้พร้อม ความสามารถในการเบิกเงินกู้ในการเบิกจ่ายไม่มีพิสูจน์ด้วยตัวเลขครับผมไม่ได้กล่าวหาลอยๆ หมื่นสองพัน ล้านครับที่ท่านใช้ไปถึงวันนี้จาก สามแสนห้าหมื่น ล้านที่ท่านได้พูดไว้ว่าถ้าไม่มีเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเอ่ยประชาธิปัตย์เอ่ยต้องรับผิดชอบกับประชาชนถ้าน้ำท่วม ท่านอ้างว่าถ้าไม่มีเศรษฐกิจจะไม่ฟื้นเศรษฐกิจปีห้าห้าก็ฟื้นได้โดยไม่ได้มีการเบิกจ่ายจากพรกฉบับนี้ และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือท่านได้ลอกมาแม้แต่หลักการที่ถูกต้อง ว่าการออกพระราชกำหนดฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องมีเวลาจำกัด ปีครึ่งโดยประมาณทั้งสองฉบับครับไทยเข้มแข็งก็ปีครึ่งอันนี้ก็ปีครึ่ง แต่ที่ท่านได้ดำเนินการเนี่ย ท่านได้ดำเนินการเบิกเงินกู้ล่วงเวลานั้น และเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย เกินต่ออำนาจที่ท่านมี เพราะนั้นท่านประธานครับ ในวันนี้ผมจึงต้องขอสรุปว่ามันไม่ใช่เรื่องหรอกครับว่าผมจะไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คนที่ไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยมีมากมาย และตามข้อเท็จจริงมีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ชุมนุมอยู่ข้างนอก ในสถานที่ต่างๆที่เขาประกาศว่าเขาไม่รับแม้แต่สถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อไป แต่ในส่วนของกระผมเนี่ย ผมขอเรียนนะครับว่าตามหลักฐานที่ผมได้ชี้ ให้ท่านประธานเพื่อนสมาชิกและก็ประชาชนที่ติดตามการอภิปรายได้ได้เห็นเนี่ย มันเป็นตัวพิสูจน์ครับว่า คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้ ท่านได้ใช้อำนาจเกินต่อกฎหมาย ที่ สภาแห่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มอบให้กับท่าน สร้างความเสียหายที่สำเร็จแล้ว แล้วก็เอื้อ ต่อแนววิธีการประมูลตามที่เพื่อนสมาชิกผมได้อภิปรายไว้เมื่อสักครู่ ที่เป็นการเอื้อต่อการทำทุจริตครั้งใหญ่หลวง ท่านนายกครับ เมื่อวานนี้เองเนี่ย เวลา สี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที ท่านได้ลุกขึ้นชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ แล้วท่านได้พูดไว้อย่างนี้นะครับ มีดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีคือท่านกำลังอธิบายว่าท่านไม่ได้เป็นหุ่นเชิด เป็นตัวตนของท่านเอง มีดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องเรียนว่าดิฉันเป็นตัวของตัวเอง สองปีกว่าดิฉันบริหารงานในฐานะหัวหน้ารัฐบาลด้วยตัวเอง ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ขอรับผิดชอบโดยกฎหมาย ถูกต้องครับ และวันนี้ผมได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าทุกขั้นตอนที่นำไปสู่การกู้ยืมเงินที่เกินต่ออำนาจที่ท่านมีนั้นเนี่ยท่านมีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกเอกสารที่นำไปสู่การกู้ยืมเงินมีลายมือของท่านปรากฏอยู่บนกระดาษทุกแผ่น ดังนั้นที่ท่านพูดไว้เมื่อวานนี้ถูกต้องแล้วครับในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านต้องรับผิดชอบโดยกฎหมาย และผมจะขอดำเนินการ ตามกฎหมายทุกขั้นตอน ในเรื่องนี้ต่อไปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติขอบพระคุณครับท่านประธานครับ